งั้นเดี๋ยวเฟิร์นไปหยิบช้อนกับส้อมมาให้นะ
อืม
ไม่ต้องยายเฟิร์นนั่งลง ซันเนี่ยก็คงไม่ต้องใช้ช้อนกินข้าวหรอกมั้ง เพราะปกติเนี่ยอยู่บ้านนอกเนี่ยคงจะชินกับการใช้มือกินข้าวใช่ไหม
เออ <laughs> ใช่เลยแม่ <laughs> คือปกติผมอยู่บ้านนอกเนี่ยผมก็ ใช้มือนี่แหละแม่ กินอาหาร เดี๋ยว แม่ไม่เคยเห็นใช่ไหม นี่เลยแม่ นี่เป็นไงโอ้โหนี่ของโปรดเลยนะแม่นี่ไก่โอ้ย ร้อนๆนี่ดูผัดปลาดุกโอ้ยเอ้าหิวใช่ไหมแม่ได้นี่ผัดปลาดุกแม่เอาไปเลยแล้วก็นี่เอาไปเลยแม่
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยพอพอพอ
น้ำเอาอีกไหม
ฉันไม่คงไม่กินมาแล้วโอ๊ย
เอาแม่ อร่อยเลยนะนี่จากมือของผมเลยนะแม่
ซัน
หืม
ขอบคุณนะที่ซันอดทนเพื่อเฟิร์นขนาดนี้อ่ะ แต่เฟิร์นว่าเราควรจะบอกความจริงกับแม่นะ